ส่งขาส่ง
ไปแล้วพ่อไม่ขึ้น
โอ
โอ้โหพ่อไม่ไม่ขึ้นครับ
้ โอ้มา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 
เอาไม่ขึ้นเหรอครับ
มาพ่อขึ้นมาพ่อขึ้นโอ้ย วาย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  ทำไมไม่ขึ้นล่ะคะ ป้าป้าป้ากลับบ้านเรามาเร็วกลับบ้านเรามามามาไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้สุพรรษา
นอนลงเลยนะ
สุพรรษาเล่นแล้วครับ
เล่นมา
เล่นควาน สุพรรษาเล่นควานแล้วเล่นพี่ปาล์มแล้ว บอกว่าหนูอยากมีเพื่อนเล่นค่ะ เราให้สุพรรษาเยี่ยวใส่สิ มันนะ
ภาษาเยอะ นอนลงเออนอนลงเออ
อ่า
นอนลง นอนดิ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 
หาเพื่อนเล่น พรรษาหาเพื่อนเล่นแล้ว ช้างน่ารัก วายน่ารักจังเลย
ดูปะแป้งข้างอยู่
เอ้ย มามาพี่ปามามา หาเพื่อนเล่น ได้
อันนี้พ่อไม้จะพาน้องสุพรรษาไปไหนครับ
โอ้ สวัสดีครับตากล้องคนใหม่ครับ
ครับ
น้องบีม วันนี้คุณพ่อจะพาสุพรรษา ไปตามหาพี่ชายสุดหล่อทั้งสองนะครับ เขาไปเที่ยวที่ไหนกันนี่
พี่ชายสุ พี่ชายสุโลสุโลทั้งสองไปไหนครับ
โอ้ยไม่รู้เขาไปเที่ยวที่ไหนนี่เดี๋ยวไปตามหาหน่อย เห็นว่าไปทางป่านู่นข้างในนู่น สุพรรษาเหงาไม่มีเพื่อนก็เลยอยากมาหาเนาะลูกเนาะ เออเดินไม่รอพ่อเลย
เดินไปก่อนเพื่อนเลยครับ
เรียกเร็วเรียกเร็ว เรียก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าย
สุนสาตกใจกลัวพ่อจะวิ่งครับ
อ้ายว้ายว้าย
เออเออเออ
เออพี่มงคล พี่งาม อยู่ไหน
สุพรรษาเรียกเร็วสุพรรษา อึ๊บ
พี่มงคล พี่งาม โอ้ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วครับอยู่ทางไหนครับ เออสุพรรษาวิ่งแล้ว
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วเอาเรียกเรียกเร็วเรียกเร็วเรียกสุพรรษาเร็ว เรียกเรียกเรียก
นู่นไง
เอาไปวะไปเร็ว ไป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  ไป
เฮ้ยพ่อไม้วิ่งแล้วพ่อไม้วิ่งแล้วสุพรรษาก็วิ่งตามครับ ไปแล้วครับ โห
เฮ้ย
เจอพี่แล้วร้องใหญ่เลยครับ
ไปดีใจดีใจ ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ
เอา เฮ้ยจิบแต่งามเลยเนาะ
ครับเสียงครับ
ครับจูครับเร็วเสียงเร็วเสียงครับก่อนเสียง
เออบอยบาตามมือเลย อ่าพี่พี่ไปไหนมาเนี่ยโอ้ย
ครับพี่ ครับ เสียง
โอ้ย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 
ครับ เออ
เออโอ้ เออ ลืมพ่อแล้วลืมพ่อแล้ว
เอา
ลืมพ่อแล้ว ลืมพ่อแล้ว ลืมพ่อแล้วเหรอ
วันนี้พี่ใหญ่ทั้งสองไปไปไหนมาครับผม
โอ้ไป
เออ
ถ่ายหนังครับ ไปหาสาวครับ
ไปหาสาวที่ไหนครับ
สาวครับ
อ่า อ่า
อ้าว อะไรเบื่อ
อ่าเจอตากล้องถามแล้วอ่าเป็นไง
เออ ตากล้องชื่ออะไรครับตากล้องครับ
อุ้ยอุ้ย
บีมี่ชื่อบีมี่ค่ะ ชื่อบีมค่ะ โอ้
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีใจดีใจ
เอามา
ดีใจดีใจ
กอดกอดดูเขากอดไป
ดีใจ เออเออถูเขา
โอ้ถูแล้วครับ
ถูเขาถูมันคนเนาะพี่
สุภาษาถูแล้วครับ
งามเถอะ เอาพ่อเลยพ่อ
<laughs>
พ่อเลย
พ่อขึ้นก่อนนะพ่อขึ้นก่อนนะขึ้นก่อน
สุภาษาห่วงพ่อมากครับ
เออ
โอ้โห
สูงสูงสูง
โอ้ย
เออ
ดูดูยก
เออเออ มาขึ้นขี่ได้ไหมขึ้นขี่ได้ไหมขึ้นขี่ได้ไหมขึ้นขี่ได้
พ่อแม่จะขึ้นสุน้องสุพรรษาแล้วครับ
นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง
โอ้โหแม่ขี่
นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนให้ขี่เลยนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงนั่งลงนั่งลงนี่ดิ นั่งลง
โอ้โอ้
โอ้ยนอน นอนนอน
ไปไปไป เดิน
ไปเลยก่อนเลยสาว
ทำแล้วมา
ไปครับ
โอ้คิดถึง
โอ้
คิดถึงพี่ๆนะครับรีบวิ่งมาเลย เออเออเออ
อย่าข้ามสายยางเลยนะ
เอาเอาพ่อไม่ไปไหนแล้วเอาเอาพ่อหายแล้ว
เออพอหาย พอหาย มาดูเบรก
โอ้โหเบียดเบียดเข้าไปแล้วครับผม
เบรกก็ไปเลยครับผม
เย้
โอ้พางามนี่ สุดหล่อจริงๆครับมงคลก็สุดหล่อเหมือนกัน
ควานหล่อกว่าครับ
พี่ล่ะรอหนูด้วย
เพราะว่าตากล้องหล่อกว่านะ
โอ้วิ่ง
โอ้โหวิ่ง
ยังไม่เห็นหน้าเลยครับ เอ้ยตากล้องต้องพูดว่าตากล้องสวยกว่าสิครับ
โอ้โหตากล้องหล่อกว่าครับ
จ้าหอไปแล้ว วิ่งแล้ววิ่งวิ่งวิ่งหาย
เฮ้ยเฮ้ยพ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่ พ่อไม่ได้หายไปไหนลูก เออ
ปลาครับ
รัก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 
โอ้ครับนี่จะตัวหล่อๆเลย อืม
โอ้ย แรง
เออ
โอ้ย
เออ รักแรงรักแรงเออ
เฮ้ยสุพรรษาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ส่งขาส่ง
ไปแล้วพ่อไม่ขึ้น
โอ
โอ้โหพ่อไม่ไม่ขึ้นครับ
้ โอ้มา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 
เอาไม่ขึ้นเลยครับ
มาพ่อขึ้นมาพ่อขึ้นโอ้ย วาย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  ทำไมไม่ขึ้นล่ะคะ ป้าป้าป้ากลับบ้านเรามาเร็วกลับบ้านเรามามามาไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น วายวายวาย บังพ่อเลยไม่ยอมให้ขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ย มามามา มากลับบ้านเรา กลับบ้านเรากลับบ้านเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ห่วงแรงห่วงแรงกู ว้าห่วงแรงห่วงแรง อ่าห่วงแรงห่วงแรงห่วงแรง ระวังรถค่ะ
เอา
คนสา
เอาเอาเอา โอ้ยไอ้ชิด เดี๋ยวไปนั่งเห็นยังเชิงกระบะนั่น บอกเพลงให้ฟังแน่
อ่ารอด้วยเนี่ย รอด้วยรอด้วย เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปพี่ๆเขากลับแล้วเราเล่นต่อ
ไหนครับ เอาเอา
เราเล่นต่อเล่นต่อพ่อ
คลิปนี้ซื้อต่อด้วยพ่อ
ฮะ
คลิปนี้ซื้อต่อ
โอ้ซื้อต่อโอ้ได้ได้ได้ ไม่ยอมให้พ่อขึ้นพี่มงคลนะครับ
ครับผม
เออ กอดพ่อไว้เลย
ห่วงพ่อไม้มากครับ
เอาหางกอดรัดไว้เลยเนี่ย
อ่ะจะพาไปไหนเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอย่างงี้ เฮ้ยทำอะไรอย่างงี้คะ ให้พ่อขึ้นหน่อยวะลูกมา พ่อขึ้นไหม เอ๊ะดูทำหน้าสิ
เฮ้ย
เป็นอะไร
สงสัยโกรธพ่อไหมนะครับ
โหดเหรอ
เฮ้ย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 
เนี่ย หองหองหอง ว้าย โดนเขี้ยวโดนเขี้ยวโดนเขี้ยว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปกลับบ้านไปนะ
ไปเรากลับบ้านกันดีกว่า
เออ กลับบ้านกลับบ้าน เขาหนีกันหมดแล้ว กลับบ้านแล้วครับตอนนี้พวกเรา สุพรรษา เออ ได้อะไรกินน่ะนะ เฮ้ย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  โอเคมาเร็วมาเร็วมา มาปิดคลิปก่อนเร็ว ปิดคลิปก่อน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วปิดคลิปก่อนเร็ว โอเคนะครับก็ สุพรรษาตื่นเต้นมากเลยได้เจอพี่งามกับพี่มงคลเนาะ อ่า วันนี้ก็ให้ชมคลิปเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปไปพ่อไม้วิ่งกันเถอะไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไป ไป
เฮ้ย
ไปอุ้ยสุภาษาไปโค่นต้นแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไป ผมไม่ห่วงพ่อเลยครับไม่ห่วงพ่อไม้เลย สุภาษาทำอะไรก็ไม่รู้ อ้าว